น้องพิษ
พี่วรพิษเนี่ย
จะพึ่งพาอาศัยเลยทำกับข้าวก็ทำไม่เป็นให้ไปรับรับแขกแกก็ยังไปไล่แขกอีกแม้วันนี้มันเป็นงานใหญ่ องค์ราชบุตร เขา มาเป็นเจ้าบ่าวให้กับเพลมัน
ป้าจ๋า
ฮะ
แล้วถ้าองค์ราชบุตรรู้แล้ว
ไม่ต้องพูดนี่พูดทำไมอะฮะมันปิดไม่มิดหรอกอีเพลโต มันยังไม่โต
ถ้าลงมีใครรู้นะตัวใครตัวมัน
มันฆ่า แหมคุณพระไม่ต้องพูดอะไรเลยคุณ
ครับคุณแม่
สอนรู้อีก พ่อใหญ่เราไม่พูดเนี่ยคนในบ้านไม่มีใครพูดก็ไม่มีใครรู้เชื่อแม่สินะลูกนะ พ่อใหญ่นี่ก็พร่ำเพรื่อเหมือนกันนะรางวัลเนี่ย ได้จนน่าอิจฉา
ครับคุณแม่ครับ
คุณหญิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกสวัสดีสวัสดี ไม่เจอกันนานเลย
โอ้ยคิดถึงคิดถึงสบายดีนะคะ
สบายดียังแข็งแรงอยู่
โอ้ ยังแข็งแรงไม่มาหากันบ้างเลยโอ้ยคิดถึงคิดถึง
โอ้โหก็คุณหญิงเป็นโควิดจะมาหายังไงเรา
แหม อย่าพูดอย่างนี้หายตั้งนาน
เฮ้ย
อ้าวโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยไอ้สัตว์
ไอ้สาย
ตกใจอะไรวะเพื่อน
กูชื่อสัจจา
กก็รู้แล้วว่าชื่อสัตว์จ้าสมัยเราเล่าเรียนวิชาอยู่ด้วยกันของพระอาจารย์แล้วก็เรียกสายสัตว์กันมาตลอดอยู่แล้ว
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยไอ้สายวันนี้กูเป็นตัว
มีอะไรสัตว์มาทำไม
เออ กูเป็นตัวแทนของพระองค์ท่านนพวงศ์ นำกองขันหมากเอกของราชบุตรนพเก้าเสด็จมาแล้ว
อ๋อนี่
มึงเตรียมพร้อมหรือยังไง
กองขันหมากของพระองค์ท่านก็ถึงแล้ว
เออ
พอหมดแล้ว
พร้อมหมดแล้วค่ะ
พร้อมนะ
พร้อม
เฮ้ย บอกพระองค์ท่านเสด็จมาเลย
มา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 เด็กๆเตรียมพร้อม
นพเก้าเสด็จแล้ว
พระองค์ท่านมาเตรียม
โชคดีเนาะ
หากันให้เรียบร้อยเลยพวกเองเองอะ
รับเสด็จลูกเตรียมรับเสด็จลูกนางพิษทำตัวเรียบร้อยนะ
เจ้าเจ้าเมืองไหนเนี่ย
ถวายบังคมเจ้าค่ะพระองค์
องค์นี้เหรอลูก
องค์นี้แหละพระเจ้าค่ะ
ใช่เจ้านะ
ใช่เจ้าพระเจ้าค่ะองค์นี้เลย
ฮะ
ใช่ปะเนี่ย
อืมไม่ต้องพูดน้องพิษเนี่ย
ฝ่าบาทแล้วเชิญเสด็จด้านบนจ้ะ
นี่เจ้าฟ้ามหากษัตริย์หรือว่าเจ้าสัว
ข้างบนข้างบน เชิญไปเชิญเชิญ
เชิญเสด็จก่อนเพคะ เออ
ดูแต่งตัวเขา
ไม่ต้องพูดมึงเงียบ
พี่วรพิษ
พูด
อยู่นิ่งๆบ้างได้ไหมเนี่ย
นี่คุณหญิง ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
โลโล
คุณนี้สำคัญ
ทำไม
ผู้ว่ามาด้วย
เฮ้ยมีท่านผู้ว่ามาเปิดงานเองเลยเหรอ
จากพิจิตรพิจิตร
มาจากพิจิตร
เออ
จะมากล่าวโอวาทว่างั้นเถอะ
ใช่
เชิญเลยเชิญเลย
กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าจากจังหวัดพิจิตร
พระองค์ท่านเสด็จมาแล้ว
และศรีภรรยา
ถือว่างานของเรานี่ยิ่งใหญ่จริงๆเลย
ใหญ่มากเลยครับคุณพ่อ
ข้าเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เนาะธรรมดาเลย
เออ มันจะเป็น
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ว่า
เดี๋ยว ผู้ว่าค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยดีใจมากเลยค่ะวันนี้ใช่ไหมคะคุณพี่ขาวันนี้ใครเชียร์ผู้ว่านะคะกับผู้ว่าค่ะมาในพิธีมงคลสมรสค่ะดีใจที่สุดเลยใช่ไหมคะคุณพี่ขาคุณพี่บอกไปเลยนะคะคุณพี่ประกาศไปเลยนะคะว่าวันนี้คุณพี่มาเปิดงานดีใจที่สุดเลยค่ะคุณพี่ขาเดี๋ยวเตรียมเตรียมฟังนะคะผู้ว่าจะประกาศเปิดงานค่ะโอ้ยดีใจวันนี้ไปงานมาหลายงานมากเลยค่ะทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งบ่ายเลย
ไอ ผม ครับผม ไอ แน่แน่ เงียบสักพักที่ดอกทอง
พี่ด่าเมียเหรอคะว่าจะแล้วเสียใจ
เรียกเรียก ให้กูพูดบ้าง กูพูดบ้างสิกูเป็นผู้ว่า
ทำไมอะพี่เพราะกลัวพี่เหนื่อยไง
ยิบหายพูดเป็นลิ้นไม้เลย
อ้าว อ้าวเดี๋ยวพี่ต้อง
ครับเออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่กล่าวเชิญเลยนะเจ้าค่ะโอ้สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะดีใจค่ะวันนี้มาร่วมงานพิธีมงคลสมรสว้าวเจ้าบ่าวเจ้าสาวดูสิเจ้าค่ะสวยงามอลามตามากเลย
คือผม ไอ
ดีใจผัวค่ะผัวฉันค่ะยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตค่ะเป็นผู้ว่าดิฉันเมียผู้ว่าค่ะว้าวดีใจวันนี้มา
ผม ไปมึงกลับบ้านไปก่อนไปอีช้าง ไป มึงจักรยานแคะอยู่นั่นนะ
แพ้ ผู้ว่าที่ไหน ผู้ว่าที่ไหนอ่ะไอ้ฉันฉันเหนื่อยแล้วเจ้าค่ะ
ฮะ
เหนื่อยแล้ว
กูก็เหนื่อยแทนมึงเหมือนกัน คือวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับก็คือ
ว้ายดีที่
ผมเนี่ยเป็นตัวแทน
ผัวมานายกพานายกมาด้วยค่ะว้ายดีใจค่ะผู้ว่าไม่ได้มาคนเดียวนะคะว้ายพานายกมาด้วยดีจะเชิญนายกมากล่าวเปิดงานเลยเจ้าค่ะว้ายทุกคนจะต้องดีใจนะคะได้เจอนายก
อ้าวไอ้เหี้ย กูนี่มีจังหวะจากโคเลยไปเงียนพูดมาจากไหนเนี่ย
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
ฮะ
ช่วยหน่อย
อีจิ๊บหายกูก็รอออกไปพูดแพร่มอยู่นั่นแหละดูดม้าไม่ได้ลิเกไม่ได้ยินอะไรไส้
เขาถ่ายถ่าย TikTok เขาถ่าย
ดิฉันก็ยังแต่งตัวไม่เสร็จ
TikTok เขาอยู่นู่นน่ะ
อะไรนะ
เขาถ่าย TikTok อยู่เขาต้อง
ใครใครพูดกับกูวะ
นู่นผมครับ
อ๋อค่ะ
สวัสดีครับพี่จักรแล้ใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ จักรแลค่ะพอดีฉันเดินทางมาจากช่องไทยรัฐทีวี
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ย้ายจากไทยรัฐมาอยู่เวิร์คพอยต์แล้วค่ะ
ครับ
ไปสำนักงานสำนักงานข่าว
อ้าว อ๋อครับครับครับ
คอยไปถ่ายเฮ้ยวันนั้นอีฉันเจอผู้ว่า
เจอครับ
รีบกลับจังเลยอะคุณนะ
พอดีมีงานต่อครับผม
อีฉันไปถ่ายรูปตอนนี้ผู้ว่าเจอถั่วส้วมไม่ทันค่ะ
ใช่ งาน
ใช่เลยเจ้าค่ะดิฉันไปกับผัวนี่ฉันพาไปเจอโถส้วมนะ
คืออีฉันเนี่ย ตั้งใจไว้
ผู้ว่าเหนื่อยมากเลยฉันก็ดิฉันค่ะฉันก็ไปกับผู้ว่านะ
อีฉันก็ดู
โอ้โห เอาสักทีที่
อีเหี้ยต้องตบให้หัวหลุด เอาอีนั่นก็พยายามจะใส่
มึงเงียบดิ
ยิบหายพูดไม่พักเลยท่านผู้ว่าคะ
โอ้โห ครับ
วันนี้ดิฉันได้ข่าวว่าเออท่านนายกจะมา
ใช่ใช่
แล้วยังไม่เห็นมาดิฉันรอเก็บภาพเลยค่ะ
ออก ผมมาก่อนเดี๋ยวนายกอ่ากำลังมาติดภารกิจ
อุ้ยนู่นนู่นนู่นอุ้ย พูดแล้วโอ้โหพูดแล้ว
มากเลยนะเจ้าค่ะขอให้ร่ำขอให้รวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเขาได้รางวัลที่ไม่พูดใหญ่
พ่อให้ใครอ่ะ
นั่นเนี่ยมัวพูดในอีเวน
คนละคน ให้คนละร้อยใช่ไหมหรือว่าให้หนูคนเดียว อ่ะเหี้ยให้หนูคนเดียว
กางเกงหลุด นี่ มึงนี่ไม่ธรรมดานะ สามารถโกหกให้พ่อตัวเองมาให้รางวัลได้
เรามีพ่อหลายคนก็มีแม่คนเดียว มึงใส่กันต้นไหนกลับหัวป่ะผมไม่กลับ
ไม่กลับค่ะ
ไม่นมไม่เป็นก้อน
ทำมา
เป็นมะเร็งป่ะน่ะ
ไม่ใช่ค่ะอีฉันทำมาแต่ว่า
ฮะ
มันยังไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้นวดอะค่ะมันเลยเป็นก้อนๆอยู่
เหรอเหรอไป ไปให้หมอกวดบ้างนะ
บัว
กวด
อีเหี้ยกวดก็ใช้กับกวดน้ำเปล่ากูยังไม่ตาย
ป้ากูเรียกหมอกวดอ่ะ
ผู้ว่านี่ปากเหี้ยนะ
หัวล่อหัวล่อ ขำแม่งอีสัตว์ อีสัตว์ เงียบปากอีเหี้ยขำธุรกิจมาก จังไร อะไรอ่ะ
อะไรคือคำธุรกิจอ่ะ
กับขำปลอมไงมึงไม่เคยเห็นเหรอเวลาไปอัดรายการอ่ะเวลาแม่แม่นั่งขำพวกเราอ่ะ
เออ
นั่งขำธุรกิจฮ่าฮ่าเงียบ
ยัง
น่าขำธุรกิจ สามร้อยสามร้อย ขำธุรกิจ
อันนี้ไม่ได้ธุรกิจ
ไม่ธุรกิจอันนี้ขำจริง
คำที่
แต่ไอ้เฮียนี่ขำธุรกิจ นี่ตัดเอ็กตาสามร้อยเฮีย
ผู้ว่าคะ นายกเดินทางมาถึงหรือยังคะ
มาถึงแล้วครับ
เอาเดี๋ยวผู้ว่าเชิญประกาศเลยฉันขอรอถ่ายรูปค่ะ
อ่าก็อันดับต่อไปครับผมก็ขอเรียนเชิญท่านนายก อ่าขึ้นกล่าวเพื่อ เป็นเกียรติกับคู่บ่าวสาวกระผมขอกราบเรียนเชิญครับ
ผู้ว่าคะทำไมนายกยังไม่มาอีฉันต้องรีบไปงานต่อนะคะ
กำลังมา ขี่จักรยานมา
โอ้ยนายกปั่นจักรยาน
ปั่นเพื่อพ่อ
อ๋อ ไว้ for dad ไว้ for mom
ไอฟอร์แดด
โอ้
ประชาอยู่มาพ้นภัย
ยังไม่มาเลยค่ะ
ขอดูแล
เหมือนวันศุกร์เลยว่ะ
นี่คือคำสัญญา
เขามาตอนไหนคะเนี่ย
กำลังมาก็จะมี intro มาก่อน
เอามีเพลงมาก่อนผู้ว่าก็จะ intro ด้วย
ใช่
intro คืออะไรครับ
อ้าว นำไงนำไอ้เหี้ย อย่าเอ่ยปากถามสิ
ผู้ว่าผู้ว่ามากับลูกค่ะ
โอ้โห
ผู้ว่ามากับลูก
ลูกอะไร
ลูกกระโปรง
ไอ้จิ๊บหายมาเป็นกระป๋องกระป๋องเลย ขี่จักรยานมาหมาไล่กวดมึงอ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้เออท่านนายก นี่ถ้าเพลงไม่หยุดมึงก็จะไม่พูดใช่ไหม ก็พูดก่อนดีครับท่านนายก
ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ
โอ้ยนายกมาดีใจจังเลย
ขอบคุณพี่น้องคนไทยที่รักที่เคารพนะ สวัสดีพี่น้องประชาชน
สวัสดีครับท่าน
ไม่มาก็ไม่ได้
เอาทำไมไม่มาไม่ได้ล่ะคะ
เจ้าภาพบังคับให้เป็น
เอาเจ้าภาพเขามีสิทธิ์เลยนะคะ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะ ที่ยังต้อนรับผมอย่างดี
วันนี้ฟังที่หนูถามไหม แอบดูกัญชาอีกแล้วดูกัญชาหูอื้อที
ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะ รู้รักสามัคคี อย่างที่เขาว่าประเทศไทยของเราต้อง สามัคคีคือพัง
พลังค่ะ พลัง พังอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
เออ สามัคคีคือพลัง
ตอนนี้หนูเครียดมากเลยค่ะท่านนายกขา
ขอให้พี่น้องประชาชน
ได้ยินที่หนูเรียกไหมคะ ฟังหนูว่า หนูเอง ลูกกี้ไง ลูกกี้ห้องข่าวบันเทิง
ไอ้ยาหมอดอกกับพี่คนละครึ่งว่า
โอ้ยไม่มีหรอกค่ะเขามาขายตามงานวัดใครมาจ่ายคนละครึ่งแล้วท่านนายก
อะไรกันนักหนาวะฮะก็โถเอ้ย
ลูกขอถามเลยนะครับท่านนายกขา
มาถามอะไร
คือตอนนี้ประเทศไทยคือเศรษฐกิจมันยังไงคะนี่หนูงงไปหมดแล้วค่ะ
ก็โอเคไง
โอเคตรงไหนนะครับท่านนายก
โอเคแปลว่าอะไร
ตกลง
เคยเห็นไหมล่ะมีขึ้นไหมล่ะเยี่ยมีแต่ตกลงตกลง
อ๋อประเทศโอเค
ได้ก็โอเคไงตกลงตกลงพวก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 
แล้วหมูนี่แหละโอ้โหขึ้นจังเลย
หมูขึ้นก็ทำให้ทอกคอกให้ศพสูงสิ ขอไป ดูกัญชาพ่อแก่
ไปแย่งพ่อเขาทำไมล่ะคะ
นะนี่นี่แข็งนิดนึงครับขอไปด้วยแล้วกันนะก็บอกบอกว่าแพง ไม่เย็นๆยังวะ
นายกลืมใส่กางเกงมาหรือเปล่าคะ
ขอขอไปด้วยนะครับผมคนละครึ่ง
เดี๋ยวว่าจ่ายคนละครึ่งอะไม่ใช่แต่งตัวมาคนละครึ่งค่ะ
ก็ประหยัดไงให้พี่น้องประชาชนได้ดูว่าผมประหยัดหรือเปล่า
ประหยัดจริงหรือเปล่าคะ
งงอีสัตว์งง
ผู้ว่าผู้ว่า
นายก งงเพราะว่า
ผู้ว่าจังหวัดมีนบุรี
ไอ้จิ๊บหายเขาเป็นเขต
ไอ้เหี้ยกู
ไอ้เหี้ย
ขอบ
กูพูดจังหวัดจริงกูโดนจับมาดิ
ขอบคุณ
ไอ้ยี่หาย
ขอบคุณผู้นะ
มินบุรีก็เป็นกิ่งอำเภอ
ขอบคุณนะก็ รู้กันนะทุกอย่างแพง
ใช่แพงไปหมดเลยอ่ะ
อะไรแพง อะไรแพงก็ซื้อของถูกๆไว้นะ
แล้วหมูแพงนี่จะทำยังไงล่ะคะเนี่ย
แดกอย่างอื่นเนี่ย
จะจะไปกินอะไรได้ล่ะคะเนี่ย
ทำไมอ่ะกินได้แต่หมูไงฮะ อะไรอ่ะ คุณแม่ได้เปล่า นะบัตรประชารัฐจะได้เปล่า ได้นะไม่ได้ก็บ่นอะไรเนาะ บัตรคนจนก็ให้แล้วไง
ปีนี้ทำบัตรคนจนแล้ว
นะ ปีหน้าบัตรขอทานไง
เอาไปทำอะไรอ่ะ
หนึ่ง หนึ่งสะพานลอยหนึ่งตำบลผลิตภัณฑ์
เขามีแต่หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์มึงจะแจกสะพานลอยให้คนบ้าวะเนี่ย
ให้คนไปขอทานกัน
ผู้ว่า ผู้ว่าครับน้ำมันก็แพงจริงเลยเนี่ยเติมห้าร้อยขึ้นขีดเดียวเองเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็มันแพงงั้น
น้ำมันแพง
เออ
ให้ปั่นจักรยานไอ้เหี้ย เอออะไรวะเกวียนนะเมื่อก่อนจะใช้เกวียนใช่ไหม
ใช่
ประเทศไทยใช้เกวียน
ครับ
ถ้า
ก็ไม่บ่นอะไรไม่เคยมีรถยนต์น่ะ
ครับ
อ่า
ก็ใช้เกวียนใช้ควาย
ครับ
ใช้ควายมาจูงเออ
ไม่มีใบขับขี่ควายครับ
ไม่กี่ควาย คืออะไร
ท่านครับท่านอย่าหันมาหาหนูสิ
ช่วย
ท่านคุยกับเขาท่านก็ต้องเป็นคนตบให้เขาค่ะ
ก็ช่วยหน่อย
โอ้โหพวกมึงพอสิ้นภาระหน้าที่ก็มาโยนขี้ให้กูเฮ้ยพวกมึงนี่มันร้ายกาจจริง
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องประชาชน
ๆอยู่ยังไงให้เป็นสุขตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี
อยู่ให้เลยวันพฤหัส
ป่า มันเหนื่อยสุขค่ะครับ
ก็มันจะสุกแล้วนะ
ค่ะ
ก็ชอบผมเปล่า
อยากรู้ว่าคนรักนายกมากน้อยแค่ไหน
ถามอะไรคุณแม่ถามอะไร
เออแม่ถามมาสิคะ
ถามมาเลยอยากถามอะไรนะปัญหามีปัญหาอะไร
แม่ถามเลยถามไม่เป็นไร
ถามเลยถามเลยถามได้
ถามเลยแม่แม่แม่เป็นคนดูช่วยออกเสียงหน่อยเวลาไปคุกจะได้ไปพร้อมกัน
ถามได้ อะไรนะถามอะไร ทำไมไม่ใส่กางเกง ก็บอกแล้วไงว่าคนละครึ่งปันโถอะไรวะ
เขาไม่เข้าใจท่านนายก
อะไรนักหนาวะ
ท่าน
ประชุมโพเดียมอะไรวะ
ใจเย็นครับโพเดียมเราไม่ได้เอามา
เออถามอะไรที่มันมีประโยชน์ดิ
ใกล้หมดวะ
แล้วประเทศชาติมันจะไปยังไงอ่ะ
เอามันก็ไปสิครับไปต่อเลย
เออ
ตอนนี้ใกล้หมดวาระแล้ว
ไม่ได้หมดเวลา
แต่ท่านจะหมดแล้วนะ
ไม่หมดหรอกยังไงผมก็ต้องต้องเป็นต่อ อะไร ไม่เห็นจะออก ออกจากคณะเหรอ
ไม่ใช่ไม่เดี๋ยวว่าท่านนายกครับเมื่อไหร่จะออกไป
ไม่ออกยังไงก็ไม่ออกนะ
โหวตไหนๆมาแล้ววันนี้คนดูเยอะครับท่าน หาเสียงหน่อยโหวตหน่อย
ใครอยากให้ผมเป็นนายกต่อขอเสียงเลยครับ โอ้ยเฮียงานเลิกแล้วเหรอ
ยังค่ะยังมีคนอยู่
อยู่อะไรเฮียเงียบจังเลย อ๋อพลังเงียบ
พลังเงียบไง
พลังเงียบ
อยู่เบื้องหลังของท่าน
ไม่ต้องกลัวคุณแม่นะไม่ต้องกลัวผมไม่ได้เป็นคนใจร้ายอะไรขนาดนั้น ใครอยากให้ผมเป็นต่อขอเสียงหน่อย
เงียบมากเลย
ใครอยากให้ผมออกจากตำแหน่งขอเสียงหน่อยครับ
ดิฉันว่าท่านไม่ควรมาแถวมินบุรีนะคะ อันตรายมากเลยนะ
ผมไปต่อไม่ไปต่อเพราะว่า
ครับ ว่าไง ครับ
จังหวัดมีนบุรีเหรอ
จังหวัดเพชรบุรี ท่านคะ
อะไร
วันนี้มาทั้งทีมีอะไรมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ก็งานตอนนี้งานอะไร
เป็นงานแต่งงานค่ะ
งานแต่งงานใคร
งานแต่งงานเอ่อเอ่อพระเจ้าฮกลกซิ่วกับองค์หญิงอะไรน่ะทำไมมันหกก๊ก
พระเจ้าพุทธซิ่วเหรอ แต่งงานกันเหรอ
องค์ท่านแต่งงานกับ
ยิ่งใหญ่มโหฬารนะก็เชิญผมมาเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นผู้เปิดงานอยากให้พี่น้องประชาชนนะครับก็แล้วก็อยู่ที่
มึงพูดอะไรนึกถึงที่กูฟังกูด้วยดิ มึงจะพูดไปเรื่อยอ่ะ
นะก็
มีอะไรมาให้เซอร์ไพรส์ไหมครับวันนี้
ไม่เป็นไรนะผมจะกล่าวเปิดงานแล้วก็เตรียมจุดพลุเลยทีมงาน
เฮ้ยมันมีฮุกด้วยเหรอครับเนี่ย
ให้ทีมงานของนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ทางที่มาร่วมด้วยตามด้วย
ไอ้ดีจังเลยค่ะ
นะขอมหาเรื่องมหาใจนะ
ค่ะค่ะยืนตรงกลางค่ะ
จะได้เปิดไว้นะทุกคน
ทุกท่านยืนขึ้นเลยค่ะได้เก็บภาพค่ะ
เดี๋ยวก็ได้นะ นะ จะได้เก็บภาพทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวเก็บภาพให้นะคะ อย่ายืนยิ้มนะคะใจเย็นค่ะ
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย
ทุกคนอดหู หูจุดได้ ดังนี้หลายเลยพี่น้องประชาชน โอ้ยเหี้ยแสบแก้วหูเลยกู
ท่านท่านจุดเลยค่ะ
นะ
จุดเลยค่ะ
อะไร
จุดพลุเลย
หยุดแล้ว
รออยู่เจ้าค่ะอยากดูผู้สวยๆงามๆอยากจะแทบแทบสุดเลย นะคะ
หยุดแล้ว
จุดนะ
หยุดแล้ว
จุดแล้วเหรอเสียงดังไง ถ้าท่านเดี๋ยวก่อนนะคะอีฉันก็ยืนมองอยู่จุดแล้วใช่ไหม
หยุดแล้วไง
เสียงดังไงคะ
ไม่เหมือนเดิมเลย
จุก จุก
แล้วท่านผู้ว่าเป็นไงบ้าง
ครับ ดี
ท่านคะยืนตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวเอางี้ดีค่ะนั่งลงค่ะนั่งลงค่ะเดี๋ยวเชิญท่านนายกอยู่กับท่านผู้ว่านะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีระหว่างรดน้ำสังนะคะดิฉันก็จะถ่ายรูปเก็บไปพลางๆเลยนะคะเก็บไปพลางๆเลยนะคะ
อ่า อืม โอ้ นะ
อ่าเชิญนะคะถ่ายรูปอ่ะคุณผู้ว่ายืนตรงนู้นเลยค่ะ
นายก
อย่ามาดอก
เวิร์กพอยต์ค่ะเวิร์กพอยต์ค่ะ
อย่ามาดอกอยู่
เวิร์กพอยต์ค่ะ
ถ่ายรูป
อ่ายิ้มนะคะโอเคค่ะฉันเก็บภาพไปเรื่อยนะคะ
ขณะที่กำลังถ่ายรูปกันอยู่นั้น
ยิ้มเลยค่ะท่านนายกค่ะ
ไม่มีใครรู้ว่ามัจจุราชดำกำลังมาแล้ว ปัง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 
เฮ้ย
เสียงปืนดังขึ้น
โอ๊ย แพลว
เฮ้ยเฮ้ยเรา
แพลว แพลวมานี่
เราโดนยิง
เจ้าบ่าวโดนยิงเจ้าบ่าวโดนยิง
ผมโดนยิง ระวังตัวระวังตัวระวังตัวไม่ได้ถ่ายเลย
เจ้าบ่าวโดนยิงคนนั้นเลยเจ้าบ่าวโดนยิง การกำลังกระหนนะครับขณะนี้เจ้าบ่าวโดนยิงโดยภัยมืดไม่มีใครรู้ว่าคนที่ถูก